สวัสดีครับท่านวันนี้พามาตีผึ้งหลวงนะฮะมีคนชี้เป้านะฮะ ตาข้างบ้านชี้เป้าให้มาดูผึ้งหลวงนะฮะไปไปดูรังกันเลยเดี๋ยวจะซูมให้ดูฮะ อยู่ต้นมะค่าแต้พี่น้อง เนี่ยฮะ เนี่ยตาเขาชี้เป้าให้ โอ้นู่นนะฮะอยู่ยอด เห็นไหมฮะกลางหน้าจอนะฮะนะฮะ กลางหน้าจอ นะฮะรัง ใหญ่พอสมควรครับแต่ไม่ถึงล้อมอไซค์ ก็ เหมือนผึ้งจะมาใหม่แต่ไม่ใหม่ อาจเป็นผึ้งใหม่หรือผึ้งเก่าก็ลุ้นกันนะครับลุ้นกันข้างบนนะฮะ เพิ่งถามนางออกน้ำออกจาก ต้นนะฮะเมื่อกี้นะเสร็จเมื่อกี้ขึ้นยังไม่ได้ นู่นนะฮะอยู่ ยอดต้นค่าแต้เลยพี่น้อง รังพอได้เหมือนจะรังใหม่ ดูอีก
โอ้เสียก็
ก็เหมือนจะรังเก่า
น่าไหนเนี่ยน่าจะอยู่ที่เพื่อ
อ่ะรอลุ้นกันข้างบนนะครับท่าน เจอกันข้างบน กว่าจะกระดึบขึ้นอีกครับไม่ได้เอาอุปกรณ์มาเยอะ เนี่ยตาเขาชี้เป้าให้ รอลุ้นข้างบนพี่น้องรอลุ้นข้างบนฮะ ว้ายมิเสียแต่ ไอ้เก้
รับฝ่ายตกไว้
มิเสียแต่ทำไมการพูดทำไมกะตีอ่ะโอ้โอ้รุ่นเนี่ยไอ้เฮียรุ่นเนี่ย
โอเค
เออ
แต่ ช่วง เจียลองเจียลเฮ้ยกูเฮ้ยกันจีงอดี
อ๋อช่วงพวกเปียเปียทรี
เจียลชื่อเจียลละกี่
ช่วงเปียทรีเปียเนี่ยเปียแต่เนี่ยเนี่ยช่วงไหนวะ
เจียลเออเจียลไก่
เออ
ก็เดีย บ้านเดี๋ยวจะนบแน่งอดลายโจโจจะนบแน่ก็จะเบิร์เสียก็มา
คอยตู้
บ้านเนี่ยก็ดี
คอยตะปูตะปูนเสียอีจา อีจาเคยขายทรีบีอาเก่งนะ อีจาขายทรี วังไก่ขายทรีบีใจแกมตะนุ่นกี่
อืม
ปันไอ อาสันกี่
อืม
ตะปูนเสียเสีย ไก่ตีน้อยปัลดิงกินหนาเสีย ตะปูนบอยพอ
อายุจะสาดทอยไปโน่
เนี่ยฮะข้างบน
ทุกเที่ยวหนู
อ่ะ อ่ะเจอกันข้างบนพี่น้อง โอ้ยก็ตอนวงเจ้าแต่ดื้อฮะไอ้พระกาวอปรุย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 
โอ้เกิด โยขยอสม อ่อนบัวว่าภูมิเนาะ
โอ้พี่น้อง ขึ้นกระดึบขึ้นมาแล้วพี่น้อง โอ้ยโคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อย โอ้หอบขึ้นเลยพี่น้อง เจอกันที่รังครับเดี๋ยวจะจุดครบแป๊บนึงยังขึ้นไม่ถึงครับยังอีกประมาณสองสามวาครับ ครบยังไม่จุดเลย โอ้กระดึบขึ้นจนเหนื่อยฮะ ไปเจอกันที่รัง พี่น้องขึ้นมาถึงแล้วเนี่ย รังใหญ่ๆอยู่ฮะเนี่ยปลายนิ้วนะฮะเดี๋ยวจะจับคุก ใหญ่พอสมควรนะแต่ไปถึงล้อมอไซค์ครับท่านเนี่ยฮะเดี๋ยวซูมให้ดูฮะ เนี่ยแต่ไม่ถึงล้อมอไซค์ครับ เจอกันที่รังฮะเดี๋ยวจุดครบแป๊บหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูนะฮะท่าน เนี่ยสวยๆอยู่ น้ำช้ำๆอยู่พี่น้อง เนี่ยนะ เนี่ยนะฮะ สวยๆอยู่แต่โอ้ยรวงรังถอดไปหมดเลยหัวน้ำยังสวยอยู่พี่น้อง เนี่ยนะฮะ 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 สวยๆอยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้ดูหัวน้ำพี่น้อง แป๊บหนึ่งพี่น้อง จะเห็นไหมเนาะ ครบก็ไม่เป็นใจเลยพี่น้อง นะฮะ โอ้อีกแล้วอีกแล้ว โอ้ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วที่ตัวเก่า เห็นไหมฮะหัวน้ำช้ำๆเลยพี่น้อง เห็นไหม เนี่ยนะฮะหัวน้ำเห็นไหมฮะ หัวน้ำขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะพี่น้อง เนี่ยฮะ โอ้ยถอดถอด ตัวอ่อนถอดไปหมดเหลือแต่หัวน้ำพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ย เนี่ยพี่น้องเห็นไหมฮะ หัวน้ำที่สวย เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ หัวน้ำสวยๆปิดตาขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะพี่น้อง อ่ะเห็นไหมฮะ แต่รังถอดออกไปหมดเลยพี่น้อง เนี่ยเห็นหัวน้ำฮะ ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะอ่ะ ครับคลิปนี้ก็สั้นแค่นี้ครับขอบคุณตามรับชมครับเจอกันข้างล่างครับเจอกันข้างล่างนะฮะ เจอกันข้างล่างนะฮะสรุปยอดตอนเลยฮะ ไป เนี่ยพี่น้อง สวยๆสวยๆอ่ะ ไปดูอีกรอบ ช้ำๆสวยๆฝั่งนี้อ่ะเอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ปะเจอกันข้างล่างครับขอบคุณตามรับชมครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากตามไปด้วยครับช่องสุนันท์โยธีฮะเจอกันสรุปผลข้างล่างครับไป